ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูน้ำตาลจะพาเด็กๆไปเที่ยวชมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ว่ามีสถานที่ไหนบ้างไปชมกันเลย
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเรา เป็นที่ฝึกอาชีพไงเล่า เชิญอเจ้าเข้าชมได้ฟรี เดินทางต่ออีเล็งเท่งโมง ตลาดโก้งโค้งเปิดรออยู่นี่ เที่ยวยลชื่นชมของกินมี ขนมไทยหลากสีให้เลือกสรร ถ้าชอบบรรยากาศสบาย ไม่ต้องบรรยายเชิญดูเอาหนา บ้านตาคาเฟ่สุดหรรษา ถ่ายรูปออกมาสดใสสวยงาม ตามรอยแม่การะเกด ทิพย์แสนพิเศษวัดชัยวัฒนาราม อารยธรรมที่น่าเกรงขาม รุ่งเรืองงดงามตามประเพณี วัดนิเวศธรรมประวัติ ถูกจัดให้เป็นวัดที่สวยเด่น แนะนำให้ไปชมยามเย็น จะไม่ลำเค็ญนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำ ตามรอยพระอัฐคุณอุบล พาไปยลวัดราชบูรณะใหญ่ แต่ก่อนเคยรุ่งเรืองเกรียงไกร สมบัติมากมายเคยมี วัดมหาธาตุอยู่เคียงคู่ ตั้งอยู่ไม่ไกลกัน ชื่นชมอารยธรรม คนรุ่นหลังควรศึกษา อยากชวนย้อนความหลัง เชิญที่วังช้างอยุธยา ขี่ช้างชมเมืองสุดหรรษา ชื่นอุรากับการแสดง บ้านเอยบ้านของพ่อ อย่ารีรอมาเร็วรี่ กิจกรรมให้ทำมากมี เกษตรอินทรีย์ตามรอย ตลาดน้ำอโยธยานี่ เชิญน้องพี่ตามกันมา จับจ่ายให้ชื่นอุรา สุขหรรษากับการแสดง ปิดท้ายพิพิธภัณฑ์ของเล่น ที่เห็นต้องตาวาว ทั้งเด็กและหนุ่มสาว เชิญก้าวเข้ามาชม
วันนี้ครูน้ำตาลพาเด็กๆไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราสนุกไหมเอ่ย แล้วเด็กๆจำได้หรือเปล่าว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน ที่เด็กๆเคยไปหรือรู้จักบอกครูน้ำตาลด้วยนะคะ วันนี้ครูน้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย